จำครูกระทำพิธี อันเป็นปิ่นมหาอิสรบดีดีโลก จงช่วยชูชกอุปถัมภกแก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปิตุเรศเกตกาวและชนนีอีกทั้งเทพยดาทุกราศีพร้อมสะพังจงมาสถิตยับยั้งคอยรักษา ช่วยอนุโมทนาอุปถากตามหลักพระประสงค์ที่แจ้งเหตุ ขอเดชะพระโลกุตระเชตโลกุตระจงมาประสิทธิ์ประสาทในวันนี้ บัดนี้จะเป็นบทในการเชิญท้าวจตุโลกบาลผู้มีศักดาเดช ท่านที่อยู่ในพิธีการไม่ควรคุยกัน ไม่ควรเพ้อเจ้อไม่ควรเหลวไหล ควรน้อมจิตตั้งจิตอธิษฐานหายใจเข้าพุทธหายใจออกโธ ภาวนาขอบารมีหลวงพ่อช่วยให้ช่วยแผ่บารมีในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ปุราธิมัสมิงทิสาภาเคสันติภูตามหิติกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักขินสมิงทิสาภาเค สันติเทวามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปัจฉิมสมิงทิสาภาเค สันตินาคามหิติกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงทิสาภาเคสันติยคามหิติกา เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาปุริมังทิสังทัทรโต ทักขิเนนวโรหะโกปชิมเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเต